สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ เปิดอายุที่แท้จริง อดีตพระเอกดัง อายุที่แท้จริง อดีตพระเอกดัง สุริยาชินพันธ์ เรียกว่าหลายคนคงรู้จักสำหรับสุริยาชินพันธ์ ชื่อจริงคือธนยศชินพันธ์ ชื่อเล่นตุ้ยหรือเอ เข้ากรุงเทพเพื่อฝึกเป็นนักแสดงพร้อมกับนยนาชีวานันท์ เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของเช้าวันนี้ ปิดตำนานพระเอกดัง ในวัย 69 ปี โดยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์โพสต์ระบุข้อความว่า ในที่สุดก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ตุ้ยสุริยาชินพันธ์ด้วย 69 ปี รายละเอียดรอภรรยาพี่ตุ้ยแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ